เสี่ยยะจำกัดบ่ต้องเงินเดือนจักบาทค่อยสิซื้อรถได้
จำกัดบอว่าเงินเดือนจักบาทจังสิซื้อรถได้แม่นบอ
แม่นแล้ว
บอกเลยว่าบ่ได้จำกัด แต่ต้องว่าจังสั่นจังซี่
อ่า
สมมุติว่าเฮาซื้อรถคันนี้ สี่ประตู All New หนึ่งจุดเก้า ค่างวด หกพัน บาทตลอดสัญญา
อ่า
หกพัน บาทตลอดสัญญาเฮาต้องมีรายได้สองเท่าของค่างวดอ่าสองเท่าของค่างวดของรถคันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าเฮาอยากได้รถผ่อน ห้าพัน เงินเดือนเฮาก็ต้องเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งถูกต้องถ้าเฮาอยากได้รถผ่อน สี่พัน เงินเดือนเฮาต้อง
แปดพัน
ถูกต้องอ่าโอเคบ่
โอเคครับ
ก็คือรายได้สองเท่าของค่างวดบ่แม่นว่าต้องเป็นเงินเดือนอย่างเดียวเด้
อ่า
อ่ะสมมุติว่าเจ้าขายของตลาดนัด
อ่า
นะครับขายของตลาดนัดรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับหมื่นสองหมื่นก็ซื้อได้แล้วนะโอเคไหม
โอเคครับ
เกษตรกรก็ซื้อได้มันมีเกณฑ์มีการวัดว่ามีที่ดินจักไฮตีเป็นไฮละจักบาทจักบาทมีงัวจักโตมีควายจักโตมันสามารถประเมินรายได้ได้โอเคบอ
โอเคครับ
โอเคเราตามมาหายสงสัยยัง
หายสงสัยแล้วครับ
มาดูรถคันนี้เสี่ยยะภูมิใจนำเสนอนี่คือรถอดีตเคยรับใช้ประชาชนหรือที่บอกกันว่ารถตำรวจนะครับผม หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูค่างวด หกพัน บาทตลอดสัญญาเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะดีกว่าไปผ่อนอันนี้เด้ ไฟข้าวหลาม ไฟข้าวหลามผ่อน เจ็ดพัน นะพออย่างพอมันเป็นรถปีเก่ามันผ่อนได้น้อยปีผ่อนได้ห้าปีสี่ปีเท่านั้นค่างวดมันเลยกระโดดเป็น เจ็ดพัน แปดพัน แต่มันรถปีเก่าเจ้าขับไปเจ้าสบายใจบนรถปีเก่า
บ่สบายใจครับ
ขับไปส่อมไปเจ้าย่านมาที่นี่
ย่านครับ
อ่ะมาเอารถปีใหม่เป็นอย่างปี สองพันสิบเจ็ด นี่ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รถแปดปีจัดแม็กจัดทรงลงล้อล้อใบพัดให้เรียบร้อยฟรีดาวน์ได้โลดมักบ่แบบพี่
มักแฮงครับ
อ้าวจัดสิครับภายในสวยกิบเลขไม่แค่หนึ่งแสนสองหมื่นโลจากพี่น้องจ๋าเบิ่งรอบคันเลยนะครับอันไหนบอดีอันไหนบองามเสี่ยยะจัดการให้หมดเรียบร้อยกระบะไลเนอร์ใส่ให้นะครับผมนะแม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุดใส่ให้ฟรีดาวกับค่างวด หกพัน บาทตลอดสัญญาซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกออกรถจบศูนย์บาทนำเสี่ยยะครับผมไม่แค่แสนสองเห็นป่ะนี่ไม่น้อยข้อดีของรถตำรวจนี่หนึ่งเลยนะครับ รถแทบจะไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำสองรถเข้าศูนย์รับประกันตลอดสามเครื่องนี่เดิมแท้แน่นอนเพราะว่ารถตำรวจเขาไม่ได้เอาไปแต่งเครื่องกับสีถูกบ่
ครับ
มันสีพื้นสีบอลเดิมอย่างสีเลยเอาเบิ้งของเครื่องของเครื่องเดิมๆเลยอ่าเพจเดิมหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้เลยว่ารถตำรวจนี่ดีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม จบศูนย์บาทค่างวด หกพัน ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ซื้อได้ทุกอาชีพ เสี่ยยะจัดให้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องจ๋าแก้ว